สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มาแล้วครับกับข้าวแลงมาแล้วครับผมลูกอีสานหนึ่งซื้อมาแล้ว ได้ปลาความาโตไงพี่น้องไปหาปลามา พวกเก็ดออกแล้วครับ ปลาควาโตไง นี่ไปซื้อควายมาว่าทิ ใบปลาควาไอไอ หมกควายนะพี่น้อง นี่แหละครับผม เดี๋ยว เครื่องเทศผมก็สิมีนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชีครับพี่น้อง เดี๋ยวหั่นปลาก่อนครับผม ได้สามตอนพี่น้องปลาไข่ปลาไข่เห็นไหม เดี๋ยวเฮ็ดเครื่องปรุงครับผม เลยครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชีพี่น้อง ปรุงเลยครับ ชูรส น้ำปลา ใส่ละถือมาเหมือนกัน <laughs> นี่ใส่ปลาแดกครับพี่น้องใส่ไปหน่อย เพื่อความแซ่บความนัวนะพี่น้องเอ้ยนั่นแหละครับ ร้อยครับพี่น้อง เตรียมไฟไปโดนแล้วเตรียมไฟไปโดนแล้ว ปาลงเลย นี่ครับผมเครื่องปรุงเครื่องเทศเฮาหอมๆ เอาผักลงเลยครับผักลงเลย หอมๆ ต้นหอมผักชี ผักอีตู ใบกะเพราปลาพี่น้องนี่แหละสุดยอดเลยซะความหอมนี่สิอยู่ในนี้เบิด เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่หีบ ลงเตาเลยครับ ร้อยครับพี่น้อง รอสุกครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องสุกแล้ว นี่เลย อึ๊บ โอ้ยหอมครับเลยพี่น้องเอ้ยหอมหอม แกะดีกว่าไม่ต้องพลาดหรอก โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมคักเลยพี่น้องหอมหอมคักเลยพี่น้อง โอ้ย หอมดี เอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเชิญครับผมนี่แหละครับ ปลาคอ เผา ฟอย แซ่บๆหอมๆพี่น้อง ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปผมนะครับเด้อแซ่บรีวิวซะคัน มีสิ่งใด อยากจะถามก็ ลงคอมเมนต์ไว้ในคลิปนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะจัดการให้ ตอนนี้ได้เวลากินแล้วครับผม เชิญครับพร้อมเสิร์ฟครับผมสวัสดีครับ